สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับทางรายการ POLICETALK นะครับทางช่องรายการ POLICETV ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ทางโซนภาคใต้นะครับแน่นอนนะฮะตำรวจภูธรภาค 8 ก็จะอยู่ในพื้นที่ตั้งของจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง ซึ่งเรามีการเปิดในเรื่องของโครงการ PhuketSandbox ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งแน่นอนนะฮะหลายท่านนั้นติดตามเรื่องของโครงการ PhuketSandbox ก็ต้องบอกว่าอยากจะเข้ามาท่องเที่ยวนะฮะบางคนฉีดวัคซีนโควิด-19 19 นี้ถึง 2 เข็มด้วยกันแล้ว ก็อยากจะเข้ามาสัมผัสนะฮะในพื้นที่ของภูเก็ต ซึ่งในตอนนี้รายการ POLICETALK เรานั้นก็อยู่ในพื้นที่แล้ว แล้วก็เราอยู่กับทางด้านของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ด้วยนะครับพลตำรวจตรีศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำครับรองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยถามท่านรองก่อนฮะก่อนที่ จะมีก่อนการเปิด PhuketSandbox ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยทาง ตำรวจภูธรภาค8เนี่ยเรามีเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมเรื่อง PhuketSandbox ยังไงบ้างฮะ
ก็ได้มีการประชุมกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ภูเก็ตร่วมกับหลายส่วนราชการนะครับ
อืม
ที่จะมีมาตรการในการ แจ้งเตือนประชาชนในการคัดกรองนะครับผู้ที่จะเดินทางเข้ามาภายใต้เงื่อนไข
ครับ อืม
ในเรื่องของการฉีดวัคซีนในเรื่องของการต้องตรวจนะครับ
ครับ แล้วอย่างการเดินทางเข้ามาในพื้นที่ PhuketSandbox อย่างเงี้ยฮะนอกจากที่เรามีวัคซีนโควิด-19 ครบ2โดสแล้วแต่บางคนเนี่ยไม่มีวัคซีนเข้ามาแต่ว่าต้องเดินทางมากับครอบครัวหรือว่าเด็กบางคนที่อายุต่ำกว่า18ปีอย่างนี้เราต้องมีผลในการตรวจอะไรบ้างไหมฮะ
ครับคือต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าการเปิด PhuketSandbox เนี่ยนะครับก็ต้องมีเงื่อนไขมีคุณสมบัติในการที่จะเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ตก็ต้องฉีดวัคซีนครบโดสนะครับ
ครับ
หรือในกรณีของที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า
อืม
18 ปีก็ต้องไปทำการ Real Time Rapid Test นะครับ
ครับ
ก่อน 72 ชั่วโมง
อืม
นะครับ ก็นี้
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีการ real time rapid test มาก่อนล่วงหน้าอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราเดินทางมาแล้วอย่างงี้เราจะมีวิธีการไหนไหมฮะถ้าเกิดจะเข้าในภูเก็ตอาจจะต้องไปตรวจ
ครับ ครับ
swab ในพื้นที่ใกล้ๆใกล้เคียงอย่างเงี้ยครับ
ก็ในทางปฏิบัติที่ผ่านมานะครับก็นำเรียนว่าถ้าเดินทางมาแล้วนะครับจะถึงที่ด่านท่าฉัตรไชยนะครับกรณียังไม่ตรวจ
อืม
Real Time Rapid Test มานะครับก็ขอให้ไปที่โรงพยาบาลพังงานะครับในการตรวจนะครับแล้วก็เมื่อตรวจเสร็จเรียบร้อยก็จะสามารถนำผลเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเข้าจังหวัดภูเก็ตได้
ครับ อืม ครับ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยอาจจะเป็นคนที่เข้ามาในพื้นที่ภูเก็ตอาจจะเข้ามาทำงานหรือว่าอาจจะบางคนที่ขับรถขนส่งหรือรถสิบล้อต่างๆก็ต้องมีผลตรวจตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับที่จะเข้าภูเก็ตก็ต้องใช้มาตรการนี้
โอเค ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ PhuketSandbox อย่างที่บอกนะฮะมี2กรณีนะครับนั่นคือถ้าเกิดคุณมีผลเรื่องของโควิด -19 มาถึง2โดสแล้วคุณก็จะสามารถเข้ามาในพื้นที่ PhuketSandbox แล้วก็อยู่ในจังหวัดได้ตามปกตินะฮะหรือว่าใครที่ไม่ได้รับวัคซีนก็อย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการบอกไปนะฮะนั่นคือการผลตรวจ real time แบบ rapid test นะครับถึง72ชั่วโมง
ครับก่อน
แล้วก็รวมไปถึงใครที่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้รับวัคซีนเลยแล้วก็ไม่ได้ real time rapid test ด้วยก็มีโรงพยาบาลพังงานะฮะที่รองรับอยู่นะคุณอาจจะเดินทางเข้ามาโดยที่ไม่ได้ติดตามเรื่องของ PhuketSandbox มาก่อนนะซึ่งตอนนี้เราต้องบอกขอความร่วมมือจริงๆนะฮะเพราะว่าอยากจะให้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนำร่องนะฮะเรื่องของความปลอดภัยโควิด
ครับ
-19 ประจำประเทศไทยด้วยครับ
ก็ประชาชนหลายท่านที่ ไม่ได้ตรวจมานะครับขาดคุณสมบัติก็ขอเรียนเชิญว่าก็ยังเข้าภูเก็ตไม่ได้
ไม่ได้
กับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ โอเคแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องครับแน่นอนว่าในช่วงนี้ยังคงเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดจากโควิด -19 นะครับประจำประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศกันอยู่นะฮะการเข้ามาแจ้งเหตุนะครับในพื้นที่อย่างเข้าไปในสภ.ต่างๆนะฮะซึ่งทราบมาว่าก็มีบางคนเนี่ยเข้าไปลำบากด้วยเรามีหนึ่งโครงการดีๆครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับก็ได้มีการมอบนโยบายให้ทางตำรวจภูธรภาค8เข้ามาทำโครงการตัวนี้ด้วยที่ชื่อว่า Police Regent X Online Service นะฮะซึ่งต้องบอกเป็นโครงการนำร่องนะฮะ
ตอนนี้เรามีแจ้งความออนไลน์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแจ้งให้เลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขั้นตอนแรกคือเข้ามาหน้าไลน์หลังจากนั้นกดเพิ่มเพื่อน กดค้นหา
ค่ะ
แล้วกดที่ ID พิมพ์ว่า
ค่ะ
@police8 นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นกดค้นหา
ค่ะ
กดแชทเพิ่มเพื่อนขึ้นมานะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นจะมีฟังก์ชันในการแจ้งความเอกสารหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กดแจ้งความเอกสารหาย หลังจากนั้นเราก็กดเข้าสู่ระบบไลน์นะครับ
ค่ะ
กดไปที่ประชาชนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ครับ นี่จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับ
ค่ะ
ผมจะลองใช้ในการแจ้งความนะครับ
ค่ะ
ยืนยันข้อมูล หลังจากนั้นเราจะมีข้อความให้เรากรอกนะครับเขาติ๊กผมรบกวนพี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อายุ34ปีค่ะ
34นะครับ
ค่ะ
ทำอาชีพอะไรครับ
ทำอาชีพ รับจ้างทั่วไปค่ะ
รับจ้างทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
083ค่ะ853ค่ะ
853
ค่ะ
จากนั้นเราก็เลือกวันที่
ค่ะ
เวลานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเอกสารอะไรหายนะครับ
ใบขับขี่หายค่ะเลขที่123475ค่ะ
ที่เลขที่
123475ค่ะ
1275ครับ หลังจากที่เรากรอกข้อความเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนนะครับรบกวนพี่ถอดแมสแล้วก็ถือ
นี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
จากนั้นเราถ่ายรูปนะครับ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วเราก็กดใช้รูปภาพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำการส่งข้อมูล จะมีไลน์แจ้งมาว่าคำร้องของท่านได้สำเร็จแล้ว โดยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบคำร้องของท่านภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะดำเนินการให้เลยนะครับ สวัสดีครับผู้กองมีประชาชนมาแจ้งความเอกสารหายออนไลน์ครับ รบกวนผู้กองตรวจสอบสถานะคำร้องในระบบด้วยครับ
ครับ ครับผมเห็นแล้วครับผมในระบบกำลังตรวจสอบออฟฟิศไปพิมพ์คำร้องให้แก่ประชาชนได้เลยเดี๋ยวผมตรวจสอบหากถูกต้องจะไปยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
รับทราบครับ
ผม ได้ตรวจสอบคำร้องของประชาชนแล้วข้อมูลถูกต้องนะครับ
ครับ
สามารถปริ้นเอกสารได้เลย
ครับ รับทราบครับ ตอนนี้สถานะคำร้องได้ยืนยันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จะมีไลน์แจ้งมาว่าเอกสารของท่านสามารถเข้าดาวน์โหลดได้แล้ว เข้าไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เข้ามาสถานะเจ้าหน้าที่รับรองเอกสารพร้อมให้ดาวน์โหลดเราก็กดเข้าดูข้อมูลนะครับ นี่จะเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจของประชาชนนะครับ
ดีค่ะ
ดีนะครับ ประชาชนสามารถดาวน์โหลดสำเนาเอกสารรับแจ้ง ได้ตามนี้เลยครับ กดคลิกเข้าไปจะมีรูปขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับพี่สามารถดาวน์โหลดได้ทุกที่ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการแจ้งเอกสารออนไลน์นะครับ หลังจากนี้พี่ก็ไม่ต้องมาโรงพักนะครับ สามารถแจ้งความที่บ้านได้ด้วยตนเองเลยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังเพื่อนๆพี่ๆหรือที่ทำงานของพี่เลยครับ ว่าหลังจากนี้เราสามารถแจ้งความออนไลน์ได้แล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณมากว่าสะดวกมากเลยนะคะ ขอบคุณมากขอตัวทำงานก่อนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อย่างโครงการตัวนี้เดี๋ยวให้เล่าคร่าวๆหน่อยฮะทางท่านรองว่าเป็นโครงการอะไรยังไงบ้างฮะตอนที่ได้รับนโยบายในเรื่องนี้มา
ครับคือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับท่านได้มอบนโยบายนะครับในเรื่องของจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะแจ้งเอกสารหายเนี่ยได้ทุกที่นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค8พลตำรวจโทกิตติรัตน์พันเพชรนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ได้มีการตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม
ครับ
นะครับผมในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าคณะทำงานร่วมกับ ข้าราชการตำรวจนะครับที่เป็นทีมงานก็มีการ ศึกษานะครับขั้นตอนระเบียบวิธีการ
ครับ
แล้วเราก็มีแนวความคิดว่า จะทำอย่างไรที่จะให้ครอบคลุมทั้ง 121 สภ.นะครับขับเคลื่อนไปด้วยกัน
อืม
7 จังหวัดนะครับที่อยู่ของตำรวจภูธรภาค8นะครับได้ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน
ครับ ทั้ง7จังหวัดแล้วก็121สภ
ครับ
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 แล้วอย่างการปัจจุบันนี้อย่างความออนไลน์การแจ้งออนไลน์อย่างเงี้ยมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ก็คือในเรื่องของเรามาคำนึงถึงในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการนำเทคโนโลยีเข้ามานะครับลดภาระการใช้จ่าย
อืม ครับ ครับ
นะครับในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ต้องอยากจะต้องลดในปัญหาในเรื่องของการเดินทางการอุบัติเหตุการจราจรนะครับ
ครับ
เนี่ย ครับ
บ้านก็ห่างจากสถานีตำรวจนิดนึงนะคะ ก็น่าจะเป็นค่าน้ำมันรถค่ะ ประมาณ 200-300 บาท
ใช้เวลาการรับแจ้งความก็ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ถ้าไม่มีการรอคิวนะครับ
ประมาณ200-300เสียเวลาเยอะเพราะว่ามาแล้วก็มาต้องคอยคิวครึ่งวัน
2-3 ชั่วโมงได้ครับค่าเดินทางประมาณสัก100 บาทได้ แต่เวลาที่เสียไปนั้นมันสามารถ ทำอะไรได้เยอะมาก
ต่อ1คนใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีค่ะ อาจจะมีติดค้างแบบ ต่อวันประมาณ 50 คนก็ติดค้างแต่ละคนเข้ามาก็ต้องรอคิวกันค่ะ
ครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค8อย่างนี้เรามีหน้าที่ในการรับผิดชอบยังไงบ้างนอกจากจะเป็นการแจ้งเอกสารหายออนไลน์อย่างนี้แล้วทางตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า P8 ผมเรียกว่า P8OS แล้วกันนะฮะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนำร่องอย่างนี้เรามีการระบบปฏิบัติการยังไงบ้างครับ
ครับครับ ครับก็ก่อนจะไปเข้าสู่ระบบเรื่องอธิบายเรื่องของระบบก็ต้องนำเรียนว่าในสถิติที่ผ่านมาเนี่ยถ้าทั่วประเทศนะครับ
ครับ
การรับแจ้งเอกสารหายในประมาณ 200,000 ราย
อืมอันนี้ต่อเดือนโอ้โฮผมนึกว่าต่อปีนะเป็นต่อเดือนเลย
ต่อเดือน ครับครับครับ ต่อเดือนต่อเดือนครับ
ก็เฉลี่ยประมาณเดือนละ100รายครับประมาณนั้น
ในแต่ละวันเนี่ย50 คนจนถึงประมาณ60 คนขึ้นไปนะครับที่
ต่อเดือนประมาณ 1,000 รายค่ะ
ในส่วนของภาค 8 อย่างเมื่อเดือนมิถุนายนนี้ก็ 12,000 รายนะครับที่แจ้งเอกสารหาย
อืม
เราคิดทำระบบเสร็จสิ้นในเดือนพฤษภาคมก็เป็นช่วงของการที่ ได้เทรนคนฝึกอบรมนะครับเจ้าหน้าที่ทุกสภ.นะครับ120สภ.เนี่ยเราฝึกอบรมเนี่ยอย่างต่ำๆก็ต้องมีความพร้อมสภ.ละ5นายเพื่อสำหรับการเตรียมรับแจ้งออนไลน์
ครับ อืม ครับ
นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นไปในเรื่องของที่ ได้มีการเราดูข้อมูลนะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับที่จะสามารถบริการพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
พอข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนหลังจากที่เราเปิดโครงการไปนะครับ ประชาชนที่ภาค 8 เนี่ยแจ้งมา 12,000 รายเนี่ยนะครับแต่ว่ามีแจ้งทางออนไลน์อยู่ประมาณ
อืม
800 กว่าราย ก็แปลว่าไม่ถึง
อืม
10%
ครับ
ไม่ทราบนะครับ
ยังไม่ทราบครับเพิ่งทราบ
ยังไม่รู้เลยค่ะเพิ่งรู้วันนี้ค่ะ ยังไม่ทราบค่ะ
อ๋อ ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ก็ จะเรียนกับทางบอกกับทางสื่อนะครับให้น้องๆช่วยบอกกับทางพี่น้องประชาชนว่า
อืม
ตำรวจภาค 8 นะครับเรามีบริการสำหรับการรับแจ้งทางออนไลน์ได้เพื่อความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ คือต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าจริงๆด้วยความเคยชินใช่ไหมบางคนก็อาจจะเอกสารหายอย่างเช่นทำ
ครับ
บัตรประจำตัวประชาชนหายหรือว่าอาจจะเป็น สมุดบัญชีธนาคารอย่างนี้เราก็จะเข้าไปตามสภ.ใกล้บ้านคุณนะฮะแล้วก็เข้าไปในการลงบันทึกประจำวัน
ครับ ครับ
โดยที่เราก็อาจจะยังไม่รู้ว่าโครงการเจ้าตัวนี้แหละนะฮะที่ออกมาตอบรับนโยบายดีๆแล้วก็เข้าถึงประชาชนมากขึ้นอย่างนี้แล้วเราจะเข้าไปแจ้งความออนไลน์เจ้าตัวที่ชื่อว่า P8OS อย่างนี้เราต้องทำการยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็เข้าไปนะครับก็ search ไปค้นหาไปที่แจ้งเอกสารหายนะครับเปิดโปรแกรมแจ้งเอกสารหายก็จะขึ้นในส่วนของ
ครับ
P8OS นะครับช่องทางหนึ่งหรือว่าเข้าไปที่
อืม
p8os.police นะครับ
ครับ
ก็เข้าไปในระบบนะครับ
ครับ
ขั้นตอนก็จะมีกระบวนการขั้นตอนก็คือเพิ่มเพื่อนนะครับ
อืม
ยืนยันตัวตน แล้วก็ยื่นคำร้อง
ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะไปพิจารณาแล้วก็ออกเอกสารให้
อืม
รวมความเบ็ดเสร็จของที่ทำเอาไว้นะครับที่ไปก็จะประมาณสัก 15-20 นาทีในการที่บริการให้กับพี่น้องประชาชน
อืม ถือว่าร่นระยะเวลาไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งบางคนอาจจะด้วยความเคยชินนะครับเรียนให้ท่านทราบก็อาจจะยังไม่เคยว่าเอ๊ะในการแจ้งความออนไลน์เนี่ยมันจะยากกว่าเดิมหรือเปล่ารู้สึกว่าเข้าไปแล้วต้องกรอกเอกสารอย่างเงี้ยมันง่ายด้วยความที่อาจจะเราทำมาตลอดอะไรอย่างงี้นะครับ
ครับครับ ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ ครับ
ก็อย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการได้มีการเรียนท่านไปนะครับก็คือการเข้าไปในP8OS นะครับในการที่เข้าไปลงเรื่องของการรับแจ้งเอกสารหายออนไลน์นะฮะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ถึง
OS ครับแล้วก็
7 จังหวัด 121 สถานีอย่างนี้เจ้าหน้าที่เรามีการแจ้งเตือนยังไงบ้างฮะหลังจากที่สมมติว่าผมทำเอกสารหายแล้วอยากจะเข้าไปแจ้งความตัวนี้ออนไลน์แล้วจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลยังไงบ้างครับ
ก็พอแจ้งเข้าไปแล้วนะครับพอเข้าสู่ขั้นตอนของการเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับ
ครับ
ยื่นคำร้องนะครับ ระบบก็จะไป alert เตือนให้กับเจ้าหน้าที่นะครับก็เข้าสู่ระบบของการที่ดูพิจารณาคำร้องนะครับในการที่จะออกเอกสารเพื่อจะส่งเอกสารมาให้
อืม
และในสถานการณ์โควิดในขณะนี้ด้วยนะครับก็อยากจะ
อืม ครับอืม
ในเรื่องของลดปัญหาในเรื่องของการเดินทางลดการสัมผัสให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนั่นด้วย
อืม แล้วนอกเหนือจากเอกสารหายอย่างงี้เราเข้าสามารถเข้าไปแจ้งความอื่นๆได้ไหมครับในทาง
ครับ
P8OS
คือณขณะนี้เป็นนำร่องในเรื่องของการแจ้งความเอกสารหาย
อืม
แต่ก็ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า
ครับ
ถ้าเกี่ยวเนื่องกับทางคดีอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ตัดดุลพินิจของพนักงานสอบสวนในการที่จะขอเชิญพี่น้องประชาชนมาให้การที่สภ.นะครับขอเป็นเรื่องเฉพาะบัตรประชาชนหายสมุดธนาคารออมสินสมุดธนาคารหายในลักษณะแบบนี้ครับ
อืม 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 ครับ อืมแต่ก็คือยังสามารถเข้าไปแจ้งอย่างอื่นได้ด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละติดต่อกลับไป
ครับผม ครับ ครับ
แล้วอย่างเรื่องของเอกสารหายอย่างงี้สมมุติว่าเรารับแจ้งเหตุไปแล้วว่าสมมุติว่าผมฟารุกพลวันทำสมุดบัญชีธนาคารหายแล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่สภ.เมืองถลางแล้วกันนะครับที่ภูเก็ตเข้ามารับแจ้งในส่วนนี้เราก็จะมีการที่เจ้าหน้าที่ติดต่อไปยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็อย่างนี้เลยครับพอดีก่อนหน้านี้ตัวผมเองก็ทำการทดสอบแล้วก็ให้
อืม
น้องๆที่เป็นทีมงานเนี่ยนะครับทำการทดสอบอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเอกสารที่ผมนำเรียนไว้ตามขั้นตอนนะครับพอเราเข้าไปในโปรแกรมแล้วก็
ครับ อืม ครับ อืม
ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะครับยื่นคำร้องพอยื่นคำร้องเสร็จเรียบร้อยก็ส่งเอกสารเนี่ยไปให้กับ
ครับผม อืม
พนักงานสอบสวนนะครับ ก็พนักงานสอบสวนก็จะออกเป็นคำร้องนี้มาให้
ครับ
นะครับก็ออกเป็นคำร้องในเรื่องของการแจ้งเอกสารหายอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่แจ้งสมุดบัญชี
อืม
ธนาคารหายพอหลังจากที่ได้เอกสารฉบับนี้แล้วครับแจ้งเอกสารหายก็ไปยื่นคำร้องที่
ครับ
ธนาคาร
ธนาคาร
ก็จะออกเป็นสมุดของธนาคารมา
โดยที่คือทางประชาชนเนี่ยไม่ต้องเดินทางเข้ามา
ไม่ต้องเดินทางเข้ามาที่สภ.
ในสภ อืม
แต่พอเอกสารตัวนี้พอได้รับไปนะครับผู้ยื่นได้รับเอกสารไปก็สามารถไปที่แบงก์แล้วก็ไปที่สามารถออกสมุดที่หายได้เลย
ครับ อืม อ๋อคือสามารถเราคือเราก็พรินต์ออกมาจากที่เป็นออนไลน์ตรง
ใช่ ครับ
P8OS เลยเราก็ยื่นไปที่แบงก์เลยโอ้โฮสะดวกมาก
ได้เลยครับ ครับ
แล้วตอนนี้มีการนำร่องนอกจากตำรวจภูธรภาค8อย่างงี้จะมีการขยับขยายไปทางภาคอื่นบ้างไหมครับ
ก็คิดว่าในส่วนของตำรวจแห่งชาติก็คงขยับไปทุกภาคครับเพื่อบริการให้กับพี่น้องประชาชนก็อย่างที่นำเรียนครับตัวเลขของ
ครับ อืม
ประชาชนที่แจ้งเนี่ย 200,000
เป็นแสนอืม
ครับ 200,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจำนวน 200,000 อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนงดการเดินทางไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องเดินทางนะครับแล้วก็เป็นความสะดวกแล้วก็ในสถานการณ์โควิดก็จะดีกับพี่น้องประชาชนมากครับ
ครับ อืม แล้วอย่างนี้ระบบหลังบ้านอะครับระบบหลังบ้านที่มีการแจ้งเอกสารหายออนไลน์อย่างเงี้ยครับเรามีการทำงานแบบอัปเดตเป็นแบบ real time ด้วยไหมครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับในการที่ดูเป็นแอดมินแล้วก็ติดตามตลอดรวมไปถึงณขณะนี้ต้องนำเรียนว่าเราก็มีการสำรวจความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนเราดูของที่ดีดีมากอยู่
อืม ครับ
80% แต่ว่าในส่วนของที่ต้องปรับปรุงตรงนี้สำคัญตรงที่ต้องมีการปรับปรุงหรือเขาเรทมาว่าพอใช้เราก็จะนำส่วนนี้มามีประเด็นอะไรในเรื่องของเวลาก็จะต้องมาเข้าคณะทำงานในการที่จะต้องบอกทุกสภ.ว่ายังมีในเรื่องของที่พี่น้องประชาชนเราเนี่ย
อืม ครับ
คอมเมนต์เข้ามานะครับก็ต้องไปปรับปรุงครับ
ถ้าออนไลน์ก็จะสะดวกค่ะเพราะว่าผู้แจ้งก็จะได้ไม่ต้องมาที่โรงพักก็จะได้แจ้งได้เลย
คิดว่าดีอะค่ะ
เรื่องที่ดีครับ
ก็ดีนะครับ
ระบบออนไลน์ก็คือน่าจะช่วยประหยัดเวลาการเข้ามารับแจ้งความเอกสารหายได้เยอะขึ้นค่ะ
ดีครับผมว่าจะเป็นประโยชน์ ทั้งตำรวจและก็ประชาชนเลยครับ
เรื่องที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าการใช้ระบบออนไลน์เนี่ยทำให้ประชาชนไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางนะครับจากที่พักมาสถานีตำรวจ และตัวพนักงานสอบสวนเองและตัวเจ้าหน้าที่เองก็มีเวลาในการตรวจสอบเอกสารที่เขาส่งข้อมูลมา
ก็แน่นอนค่ะน่าจะสะดวกต่อประชาชนค่ะ
ก็ดีขึ้นค่ะสามารถ ประหยัดเวลาในการเดินทางแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะ
ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ
ก็รู้สึกว่าเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการนะครับ
ก็ ถ้าทำได้เสร็จในที่บ้านก็จะดีกว่ามาสถานีตำรวจเยอะเลยครับ
ใช้ง่ายค่ะสะดวกสบายดี
ก็รู้สึกว่ารวดเร็วค่ะแล้วก็สะดวกทำได้ทุกที่
แสดงว่าใน 10% ที่ท่านรองบอกไปก็คือเราก็มีการติดตาม feedback กันอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลาบางคนบอกว่าแต่จริงๆต้องบอกว่า 15-20 นาทีสำหรับผมถือว่าเร็วมากนะฮะกับการที่บางทีเราเดินทางเข้ามายังสภ.หรือว่าในพื้นที่ที่เราไปแจ้งความอย่างบางคนทำเอกสารหายในบางพื้นที่ผมยกตัวอย่างเช่นไปอยู่ที่ถลางแต่คุณอยู่ในอีกพื้นที่หนึ่งนะฮะคุณก็ต้องเดินทางเข้ามาแต่ตอนนี้ก็คุณสามารถยื่นในแบบของออนไลน์ได้แล้วแล้วอย่างนี้เรามีการเชิญผู้เชี่ยวชาญมาดูแลในส่วนนี้ยังไงบ้างไหมฮะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเราครับที่มีความรู้ในเรื่องของทางด้านไอทีนะครับก็เป็นทีมงานน้องๆเป็นทีมงานในส่วนของ
ไม่ได้มีจากทีมนอกเลย
ไม่มีก็เป็นในส่วนของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค8แต่งตั้งขึ้นมาครับ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามครับท่านรองประชาชนที่เข้ามาใช้ระบบ ในการแจ้งเอกสารหายออนไลน์ครับ P8OS เนี่ยเราจะมีการดำเนินการจากเจ้าหน้าที่ในด้านใดบ้างฮะมีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้ได้ไหมฮะสมมติว่าเราเข้ามาแล้วเรายังไม่เข้าใจว่าจะต้องเข้าไปกรอกยังไงอะไรอย่างนี้เรามีการติดตามในแบบของ พูดคุยที่เรียกว่าอาจจะเป็นเหมือนกับเหมือน real time ที่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ก็ต้องใช้วิธีการก็เพิ่มเติมในเรื่องของการโทรศัพท์สอบถามอะไรต่างๆนะครับในขณะที่เขาแจ้งในตอนที่ real time กับทางพนักงานกับเจ้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
ครับ ก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งโครงการดีๆนะฮะซึ่งต้องบอกว่าหลายๆท่านที่ติดตามมาจนถึงณตอนนี้นะฮะแล้วอย่างในเขตพื้นที่การรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค8นี้ครับหลังจากที่เข้ามาใช้ในโครงการตัว P8OS ตัวนี้นอกจากการเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็เป็น LINE@ ขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามีการครอบคลุมถึง7จังหวัดจังหวัดไหนบ้างฮะท่านรองผู้บัญชาการ
ครับในของตำรวจภูธรภาค8เราจะมี7จังหวัดนะครับคือจังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตระนอง
ครับ
นครศรีธรรมราช แล้วก็ชุมพรสุราษฎร์ธานี
ครับซึ่งตอนนี้เรานำร่องแค่เฉพาะพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค8ซึ่งในอนาคตเนี่ยคุณจะสามารถใช้ได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยแต่ตอนนี้121สถานีครับกับ7จังหวัดนะครับคุณเข้ามาดาวน์โหลดตัวนี้ซึ่งก็ครอบคลุมถึง121สถานีนั่นเอง
ครับ ครับ ครับมี 120 สพ
ซึ่งต้องบอกว่าใครที่อยากจะใช้เจ้าตัว P8OS นะฮะก็จะต้องอยู่ในพื้นที่ของ7จังหวัดนี้แหละแล้วก็121สถานีนั่นเองก็ต้องให้เฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้แล้วอย่างผมอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าผมเดินทางเข้ามาในพื้นที่ภูเก็ตอย่างนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้ไหมฮะ
แจ้งได้ครับก็เป็นพี่น้องประชาชนก็มีบัตรประชาชนก็สามารถที่จะแจ้งได้
แต่ว่าเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ในการนำร่องของ7จังหวัดนี้ก่อน
ก็ขอเป็นอย่างนั้นก่อนครับครับ
ได้นะฮะซึ่งต้องบอกเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับสุดท้ายแล้วครับระยะเวลาในเรื่องของการแจ้งเอกสารหายอย่างที่บอกไปฮะ
ครับ
15-20 นาทีซึ่งสะดวกมากเลยทีเดียวฮะฝากถึงประชาชนครับกับโครงการนี้ฮะว่าเดี๋ยวอนาคตครับเราอาจจะมีการติดตามเรื่องของ P8OS เนี่ยมากขึ้นทั่วทั้งประเทศไทยแล้วก็เรื่องของการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายที่ตำรวจภูธรภาค8ได้มีการดำเนินการมาตลอดด้วยครับ
ก็เนี่ยครับนำเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าเมื่อได้รับความสะดวกเราก็หวังว่าเขาจะมีความพึงพอใจในการปฏิบัติหน้าที่ก็หวังต่อไปว่าเขาจะได้เป็นในส่วนของการที่แจ้งเหตุแจ้งเบาะแสอะไรให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรานะครับหรือถ้าเกิดมีช่องทางสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ครับก็เป็นโครงการที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็ในส่วนของการพัฒนาในเรื่องของณขณะนี้นะครับที่เป็น Phuket Sandbox เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
โครงการต่อไปที่คณะทำงานกำลังศึกษาก็คือ ถ้ามีนักท่องเที่ยวนะครับทำเอกสารหายลักษณะเดียวกัน
อืม
เรากำลังคิดว่าก็ต้องสามารถที่จะแจ้งเอกสารให้หายได้นะครับในส่วนของ
ครับ
ก็ต้องไปดูในเรื่องของฟังก์ชันภาษานะครับดูในเรื่องของที่จะสามารถที่จะออกเอกสารให้กับนักท่องเที่ยวกรณีที่เป็นเอกสารหายได้เหมือนกันครับครับ
อืม ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีในเรื่องของนักท่องเที่ยวก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ ครับแต่ก็ต้องอยู่ในระหว่างการศึกษาดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับเพื่ออำนวยความสะดวกครับ
ครับ ก็เดี๋ยวต้อง ครับ ต้องรอติดตามนะฮะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าทั้ง7จังหวัดและ121สถานีนั้นก็ถือว่าโชคดีมากๆนะฮะได้อยู่ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค8ผมเองยังอยากแบบว่าดาวน์โหลดเอามาไว้ใช้เลยแต่ก็ต้องนำร่องในพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งวิธีการอย่างไรในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วก็รวมไปถึงการปฏิบัติงานอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะฮะได้ติดตามกันนะครับในรายการ POLICETALK กันตรงนี้นะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่กับทางด้านของท่านรองผู้บัญชาการครับตำรวจภูธรภาค8พลตำรวจตรีศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ POLICETALK ครับทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ขอบคุณท่านรองผู้บัญชาการด้วยครับ
ครับครับสวัสดีครับ